สวัสดีครับผมประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรี ตำบล Thapma นะครับ ก็มีนโยบายนะครับ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะ ของราชการนะซึ่งเทศบาลนะได้ดำเนินการ ตามนโยบายของรัฐบาลก็โดย ยึดถือพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารพ.ศ. 2540เนี่ยนะครับมาบังคับใช้ ในการบริหารราชการ โดยใช้ข้อมูลข่าวสารนะครับก็เรียนว่า พระราชบัญญัตินะครับฉบับ 40 เนี่ยนะครับ ก็มีทั้งข้อมูลที่เราเปิดเผยได้ และข้อมูลที่เปิดเผยไม่ได้ก็อยู่นะครับ ก็มีอยู่นะครับฉะนั้น ก็เรียนว่าโดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารที่เปิดเผยได้เนี่ย และเข้ามามีส่วนร่วมได้เนี่ยนะครับ อันนี้คือเรายินดีนะแล้วเราก็ดำเนินการทุกกระบวนการที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ เข้าถึง นะข้อมูลข่าวสารหรือการมีส่วนร่วม ในการบริหารราชการเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นก็โดยเฉพาะพระราชบัญญัติฉบับนี้แหละ นะครับในอดีตไม่มีนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องแยกนะครับว่า พี่น้องประชาชนก็ต้องแยกว่าหนึ่งบางทีบางครั้ง เข้ามาประสานงานการให้บริการข้อมูลข่าวสารแล้วเนี่ยบางทีบางครั้งมันมีอุปสรรค ในเรื่องข้อมูลที่ให้ไม่ได้ ต้องปกปิดข้อมูล นะครับแต่ถ้าเป็นข้อมูลที่ให้ได้เป็นข้อมูลของเรื่อง การ พัฒนาบ้านเมืองการร้องเรียนนะการเดือดร้อนพี่น้องประชาชนทั้งหลายแหละ มาขอตรวจสอบหน่อยสิว่า ร้านอาหารร้านนี้ปลูกสร้างถูกต้องหรือไม่ ขออนุญาตสะสมอาหารหรือเปล่า มีพรบอะไรควบคุมไหมถูกต้องตามระเบียบหรือไม่นะครับ ภาษีป้ายเคยตั้งและแจ้งหรือไม่อะไรพวกนี้ขอได้ นะครับหรือว่าข้อมูลท้องถิ่น นะครับโดยเฉพาะพรบเนี่ยนะครับ มีเฉพาะเลย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับที่จะดำเนินการ ใดๆเนี่ยนะครับ จะต้องมีพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นด้านจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจรับงาน ก่อสร้าง ทั้งหลายแหล่ทุกกระบวนการเนี่ยนะครับแม้กระทั่งจะทำงบประมาณ ก็จะต้องคำว่าประชาคมเมื่อก่อนไม่เคยมีประชาคม แต่พรบนี้ขึ้นมาปุ๊บพี่น้องประชาชนรู้ก่อน ว่าท่านนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการที่จะใช้เงินถัดไปในปีต่อไป อันนี้ก็คือหลัก หรือว่า ท่านจะติดตามผลงานการทำงานของผู้บริหาร นะครับหรือติดตามการทำงานของข้าราชการเนี่ยท่านก็มาขอข้อมูลได้ นะครับที่ข้อมูลที่ให้ไม่ได้ก็คือข้อมูลที่มีความจำเป็นให้แล้วผิดพรบข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลเรื่องความมั่นคง ข้อมูลส่วนตัวบุคคล อะไรพวกนี้นะครับ หรือพระราชบัญญัติคุ้มครอง นะบุคคลเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือให้ไม่ได้เพราะให้ไปแล้วเดี๋ยวก็โดน นะโดนผู้ที่ กรรมสิทธิ์สิทธิของเขาละเมิดเนี่ยนะพวกนี้นะครับ ท่านก็จำเป็นจะต้องไปประสาน นะ ประสานหรือคุยกันด้วยวาจาได้ทุกเรื่องนะแต่ข้อมูลการที่จะมาขอให้เราคัด แล้วก็รับรองสำเนาเอกสารไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่ข้อมูลลับเราก็ไม่สามารถให้ได้นะครับ ข้อมูลของ PDPA เนี่ยนะเรื่องนี้นะครับสำคัญนะครับที่คุ้มครองสิทธิ บุคคลนะครับเช่น นะครับ ท่านถ่ายภาพ บางทีบางครั้งเนี่ยมันจะต้องประสานหมดนะจะเอาภาพท่านออกนะครับอะไรพวกนี้นะครับ น้องเอง เจ้าหน้าที่ของผมเองเนี่ยนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยนะครับจะเอาภาพนายกก็จะต้องปรึกษาขออนุมัติขอนู่นนี่ขอนี่ก่อน อะไรพวกนี้ทีนี้มันเป็นพรบครับนะต้องเข้าใจนะครับ นี่แหละครับก็สำคัญนะข้อมูล PDPA เนี่ยสำคัญเลยเพราะว่าทุกคนยังไม่เข้าใจหรอกนะครับยังไม่เข้าใจนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ไม่ว่าช่วงนี้หรือช่วงไหนก็ตามผมให้ความสำคัญ กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ โดยใช้การ อบความโครงการอบรม นะ ข้อมูลพรบข้อมูลข่าวสารทุกปี เพราะมันมีความจำเป็น เพราะหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นที่จะต้องนะครับ สร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนที่มาใช้บริการ แล้วมันทุกกระทรวงทบวงกรมที่พี่น้องประชาชนต้องมาใช้อยู่ที่ท้องถิ่นนี่แหละนะครับส่วนใหญ่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชน ฉะนั้นการที่เราทำโครงการอบรมข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ ผมก็จะเรียนพวกพี่น้องประชาชนชาวตำบลทับมาได้เลยว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นสิทธิของท่านด้วย นะครับถ้ารู้พรบข้อมูลข่าวสารรู้วิธีการนะเข้าถึง องค์กรภาครัฐหรือส่วนราชการแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็จะได้พูดเป็น จะได้เดินงานได้ไวนะครับจะไม่คำตอบสนองด้วย เงื่อนไข ใช่ไหมฉะนั้นเรื่องพวกนี้สำคัญนะสำคัญครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าการอบรม นะพรบข้อมูลข่าวสารของเทศบาลตำบลทับมาเนี่ยนะครับทุกคนให้ความสนใจแล้วพนักงานเราเอง พนักงานของเทศบาลเองก็จะต้องให้ความสำคัญนะครับ ทุกเรื่องนะครับฉะนั้นพรบ ข้อมูลข่าวสารนะครับปี 2540 เนี่ย ผมถือว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุด นะครับมากที่สุดแล้วก็ยังมีพรบเพิ่มเติมนะพรบ ส่วนบุคคลเนี่ยนะครับปี 2562 เนี่ยนะครับฉบับนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งมันสมกับบังคับใช้ ในโลกปัจจุบันทางสังคมสื่อออนไลน์นะครับ ครับสำคัญมากนะครับก็โดนหลอกโดนอะไรกันไปเยอะแยะก็คือพรบนี้แหละ นะครับพรบปี 62 เนี่ยนะครับข้อมูลส่วนบุคคลนี่แหละนะครับฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนที่เรา จะต้องระมัดระวัง ก็เราก็ศึกษา ในส่วนที่เราจะต้องมาเดินงานมาประสานกับเทศบาลกับเรามีส่วนร่วม การจะมาสอบถามข้อมูลและกฎหมายที่สำนักปลัด ฝ่ายนิติกรนะครับ ท่านก็มาได้เลยนะครับ แต่อย่าเกรงว่าเฮ้ยไม่เข้าใจและไม่มานะครับท่านมาเลยครับอย่างไรก็มาเลยจะได้ข้อแนะนำไปจากพนักงานผม นะเช่นปลัดเนี่ยผมมอบหมายโดยตรงเลยนะครับ มีหน้าที่นะครับ ให้คำปรึกษานะด้านกฎหมายและข้อมูลข่าวสารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบล Thapma ฉะนั้นก็ได้ทุกเรื่องนะได้ทุกเรื่องครับก็นี่แหละครับ ฉะนั้นพรบนี้ต้องฝากไว้นะ เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับสามารถใช้ได้หมดนะฮะใช้ได้หมดครับก็ยินดีครับ มาใช้บริการกันเนาะครับครับ ก็เรียนว่าเรื่องพรบข้อมูลข่าวสารปี 42 นะฮะพระราชบัญญัติ ส่วนบุคคลปี 62 นะครับ ก็ฝากพวกเราไว้นะฮะตามที่ผมได้ พบพี่น้องประชาชนไปแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องพวกนี้ถ้าจะพูดให้มันยาวมันมีหลายมาตรานะครับก็ใช้ภาพรวมๆเอานะฮะแล้วก็ท่านก็ไป search นะ ดูเอาอีกทีก็ได้เพื่อความแม่นยำนะฮะแม่นยำนะครับก็ ขณะนี้ก็คิดว่า ในการพบพี่น้องประชาชนในวาระสำคัญเนี่ยนะครับ เรื่องพรบข้อมูลข่าวสารเราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยพนักงานให้การอบรมนะ ทุกๆปีนะครับและขณะนี้ที่ความ ห่วงใยและกังวลก็คือผู้ที่ ยังพรบมันเพิ่งออกคือออกมา 5-6 ปีแล้วแหละนะพรบส่วนบุคคลเนี่ยนะครับปี 2562 เนี่ยนะครับแต่ทุกคนเนี่ย ก็ยังไม่ได้ค่อยนำมาใช้กันมากมายเพราะหนึ่งยังไม่ได้ศึกษามากมายนะ